ครับสวัสดีครับ คลิปนี้เป็น ฮานอยพิเศษนะครับของวันที่ 29 นะครับ ตัววิ่งตัวรูด 6 นะครับ ตัวรองคือ 2 กับ 3 นะครับ แล้วก็ตัวเจาะ นี่ครับ ตัวเจาะมี 6 4 6 5 6 7 และ 2 4 2 5 2 7 นะครับ แล้วก็ 3 4 3 5 3 7 กัน ก็มี 9 2 9 3 2 6 1 2 1 3 แล้วก็ 3 6 นะครับ แล้วก็ต่อเลยนะครับ คลิปฮานอยปกตินะครับ ของวันที่ 27 เหมือนกันครับ ตัววิ่งตัวรูดคือ 1 กับ 7 นะครับ ตัวรองคือ 8 ครับ อันนี้ เจาะนะครับ เจาะก็มี 1 2 1 3 1 6 แล้วก็ 7 2 7 2 7 3 7 6 แล้วก็ 1 0 1 9 แล้วก็ 7 0 7 9 นะครับ อันนี้กันนะครับ กันก็มี 2 4 2 4 3 แล้วก็ 4 6 4 0 4 9 นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นกันนะครับ ก็ <laughs> ขอให้ทุกท่าน เฮงๆนะครับ นี่นะครับ เผื่อใครดูไม่ทันนะครับ ครับ สวัสดีครับ